ตัวลงไปยังขาหักตายพระจะรับผิดชอบกู ลงไปไว้ดอกแม่เอามาให้โลด
เงินใบเศร้ากระหลุดมือ
เอ้าหลุดมือแล้วไปอยู่ไสบัดเนี่ย
จักแล้วไปใส่ผู้นี่
โอ้ยเศร้าเดียวนึงดอก
กู บ่ได้เอาเด้อ
โอ้ยอีแม่ข่อยนางใส่เนาะแม่ตุ๋ยนางใส่เนาะ
เพิ่นน่ะเพิ่นได้โอ้ยเอาเข้าปานนี้ยังมีแม่น้ำหมูอยู่ติ
โอ้ยลูกสาวหลานแม่ตุ๋ยนะคะฉันมาส่งความงามมาคักได้มือนี่
โอ้ย โอ้มันโซ่ความงามไปเนาะ
เบิ่งตะลูกกับเบิ่งตะลูกกับซ้ำนี่ทอ
งามบ่
แม่ที่ซ้ำได้
ค่ะ
ลูก
ป้าดพี่น้องมุเจ้าบ่หนาวที่วันถอนกัน
มึงอ่อนซ่อนคนหนาวกูอ่อนซ่อนคนมาหลายเถียตรง
อ่ะ
บ่หลายจังไดงานฟรีอ่ะ
เอาวันนี้ เอา
โอ้ย
ลองเอาสังกะสีมาล้อมบางทีละสิมีคนพ่อเคืองอ่ะ
หาลักคนสงสัยโทรศัพท์ไปถามเต็มบ้องบ่นี่เต็มบ้องบ่หรือบ่อยซีไส้ผู้เดียวเพิ่นว่า
เออ
เต็มบ่มุเจ้าว่าบัดนี้
เต็ม
อาญะเลยเต็มคาราเมล
ค่ะ
เต็ม
เต็มบาทมื้อนี้หมอลำเต็มบาทเด้อ
ไป พากันลงไปข้างล่างไปขันมาคุมงานอสมอันเอียงอเอียงอปพลมันไปเบิ่งพา
หยัง
โอ้
กันลงไป
ย
เปิดตัวบอยสิริชัยพี่น้องแฟนๆ
สิว่าว้ายสิมาเปิดที่อย่างนี้
มึงสิมาเปิดตัวบอยจังได
เป็นหยัง
เดี๋ยวนี้บอยนอนหดอยู่ในรถตู้พุ่น
ค่ะ ค่ะขอบคุณแม่ตุ๋ยหลายๆจ้า
นอนหัวในรถตู้จะได้เราไปของน้ำหัวกะมา
แจ๊กี้แม่ได้ผายยังมาฝากนั่น
โอ้ยได้ผ่ายังมาฝากลูกฝากเต้าแม่
อันนี้แม่ตุ๋ยเลยแม่ตุ๋ย
โอ้แม่ตุ๋ย
โอ้ค่ะ
แม่ฉัน
ผ่าข้ามบ่ล่ะแม่
โอ้ยอีปัวเบ้อไอ้มันก็ใช่เป็นเรียกอยู่เรียกกินเนาะ
เอามาหอดสกุลยังได้ผ่าข้ามตัวอีหามึง
เข้ามา โอ้ขอบคุณ
จ้าแม่จ้าขอบคุณมากๆค่ะแม่
ขอบคุณนี่แม่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
เออผักเข้ามาโต้ง
อีโตงมันบอกผ่าเข้ามาดอกมันจะได้ผ่าสักอนิจจาพุ่น
เอาแม่แล้วคือให้เราหลายผืนแท้ มาแบ่งกันกับข่อยคนละผืนนั่น
แม่ให้แล้วให้แม่มีความสุข
เอาให้ตาพงพื้น
เออ เอาเดี๋ยวเงินบัตรเนี่ยแม่ ขอบคุณครับขอบคุณที่แม่เด้อแม่ยุบเอาวึงวึงอวยพรให้แม่นะ
ค่ะ แม่ขอให้แม่นี่รวยสมใจตั้งพลังบุญหนุนทรงเด้อแม่เด้อ
ครับ
บรรลุความประสงค์เจ้าทุกด้านทำการค้าอย่าขาดเขิน
ครับ
ไปทางไหนให้มีแต่ผู้อื่นซื้อซอยบ่ถอยหนี
ครับ
ขายของดีจังคนมีเงินทองปองการขายค่า
ครับ
สาธุเจริญเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อแม่เด้อ
เจริญพร
ผู้บ่เอามาให้ก็แล้วแต่
เว้าดี เว้าดีปานนี้ก็ไปเป็นนักเทศน์ซะเพียงละเฮ้อ
อ้าวเทศจะได้แล้วสิว่าฉันมาโซ่ความงามในมือนี่เพราะว่าพ่อจัดตลกออก
งามมีหยัง เออ
อ่ะหญิงจะงามงามของใหญ่ใช่ใบหน้า หญิงจะสวยสวยหวานขาใช่ตาหวานหญิงจะแก่แก่ลีลาอยู่ได้นานประสบการณ์ต้องผ่านชายหลายๆคน ค่ะ
เสียอยู่อันนี้คอนวอยเป็นผัวไม่วึงบดสุคนแล้วหลังเวทีนี่
เป้าคักเนาะเป้าจะความจริงละสั่ง
มุเจ้าเป็นแม่อสมบ่มาขัดกวางบ่
โอ้ยอสมจะไหนบุตูไม่ได้ขี่มักย่องปะนั้น
พี่บางอย่างนี้อย่าง
เอาซุ่มไหนเป็นอสมมันจะซุ่มขี่มักย่องก็ซุ่มบ่มีเวียกก็ต้องเป็น
ได้วางสั่น
มันบ่แม่นว่าบ่มีเวียกเด้จากกี้ซุมื้อนี่อสมมีเงินเดือนแล้วเด้
โอ้ยเงินเดือนพันเดียวหนึ่งพง เงินเดือนพันเดียวเห็นก็จังจะของเงินเดือน12,000นี่
โอ้ย เจ้าว่าเข้าใจเดียวว่าอสมอาสาสมัครกันนี่
อุ้ยอาสาสมัครกับที่สมัครคักโพด
สมัครเนาะ
ขี่บ่ออกเงี้ยวบ่ออกกันยากตายท่านหมอสม ว่าท่านโดนผู้ใหญ่บ้านประกาศออกหอกระจายข่าว
ประกาศ
อสมเอ้ยเตรียมตัวเด้อพัฒนาชุมชนหมู่บ้านสิเป็นการเป็นงาน
เออ
เก็บขยะออกให้หมดถนนหนทางตัดหญ้าออกให้มันเปลี่ยนมันเกลี้ยง
เออ
แมน
เอาแม่นอีหลีได้ล่ะน้ำถนนหนทางแปลนเออเตือนย้อนอสมพากันตัดได้ครับ
เปลี่ยนนั่นแล้วเฮียนอสมหกก็ฉันบ่ตัดจะเที่ยหญ้า
โอ้ย
บ่แม่นมันมีคนงูสิงบุตรอยู่เฮียนเพิ่นนั่น
ไม่มีดอก
เฮ็ดเวียกน้ำไทยบ้านแลนห่อหอบห่อหอบเฮ็ดเวียกน้ำไทยบ้านญาติบ่ได้หนาบ่ได้ตาเฮ็ดดี ดีบรรลูกกับผัวเจ้าของอยู่บ้านกินขี้ช้างแม่มัน
อืม เป็นอย่างยังน้ำลูกน้ำผัวเพิ่น
เป็นห่วงผัวอสมญาติบ่ได้กินเขาว
เป็นคือจังอสมบ้านกูบ่
บ้านมึงเป็นหยังตรง
เป็นหยัง
อสมบ้านกูนี่เอาไส้เบียดไปใส่ลาบงัวเด้
เอาเข้าครัวดิ
เข้าครัวไปใส่แอ่งน้ำ
หวาน
เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นว่าได้เป็นอสมโดนมายากระเซ้งกันไปเต้นอาราบิกบัน
ภาพกันออกกำลังกาย
ว้ายแต่ละแม่ไปเต้นอาราบิกว่าสันขี่โผแข้งลางอยู่
นี่นี่นี่
ใหญ่กว่านี้
ยังไงก็นี่กับนี่
เดี๋ยวเบื้องหน้าอสมแต่ละแม่ว่าสันคิ้วโค้งคองน้องอยู่
เราเขียนคิว
หน้าอสมแต่ละแม่ว่าสันเหลียวเบื้องกูว่าแม่กะทิมาเขากำ
นั่น โอ้ย
ตาลิปสติกแดงปิดแบบนี้
นั่น
ย่ามเต้นอาราบิกว่าสันขี่โผฟัดตรงล่าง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 ใส่กันอยู่
โอ้ยอสมสกลนครเนี่ยติ
อสมบ้านกูพูดแม่
ผู้พ้นงามกะงามงาม
เออ
ผู้ขี้ไล่กะขี้ไล่ ขี้ไล่
อีปอบนี่มันสิขี้ไล่คักแก
อะไรคนคิวบ่มีกวนเมซี่สึกไหมบุตรตรง
เออไปเอาเงินก่อนไปเอาเงินก่อนอย่าเป่าคิวว่ามีอย่าเป่าเปล่า
โอ้ยเงินหลายอีหลีสะก้นนี่
เออ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณค่ะ
เออ บ้านเอบีตัวนี้แหม่
คุณ เออ
ขอบคุณครับใส่เสียแดงมาเป็นบ้านเอบีที่แท้มันบ้านพงลำเพิ่น
อสมบ้านฉันแบบว่าเป็นยังสั้นดี
เป็นหยังอีก
บ้านเจ้าเป็นจังไหน
กินข้าวแล้วว่าล้างถ้วยไปแช่ไว้จนว่านอนขึ้น
โอ้ย หาเปล่า
ผู้ใดล่างให้เพิ่นวันนี้
โอ้ยกอสมละสู้ซอยกันล่าง
กูบ่นายยังดอกแจ๊กกี้
นายหยัง
นายเด็กหน่อยแถวจังหวัดสกลนี่สมาหลายแถว
เอาว่าหลายจังไหนแถวนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังมีแต่สีกัน
หาเปล่าตัวทีบตัวแดน
หลายกับบ่หลายซื่อๆมันยังมาถ่วงกูพร้อมอยู่
ท่วงไว้หยัง
สู้ๆกระเทยกระเทยตัวนั้นกระเทยมันว่า
มันสลาดหัวจ้างออกกระเทย
ผู้ใดว่าเด็กหน่อยมันตัวคนเป็นบัดนี่
พอแล้ว
กระเทยแล้วบ่แล้วมันยังมีเถ่าลงไทยพร้อม
มันว่าจังไหน
กระเทยเถ่ามันวาง
เอาป้าดเจ้าบ่เครียดดิ
เครียดจ้ะ
เจ้าเถียงมันบ่เถียงโลด
เถียงแล้วเถ่าไปหยังปัญญากูยังอ่อนอยู่กูวาง
โอ้ย
อีกระเทยเถ่าปัญญาอ่อนเลย
ก็ว่าอยู่
ใช่ล่ะ
นอนนี่เลยหลังอาคารนี่
เออ
เอ้ามันเย็นดีตัว
เย็นอยู่นอนพ้นที่แสบไก่สองตัวจะวันแลนงองมาใส่มาซองมองหนากูห้องขึ้นบักแห้ง
ห้องว่างไหน
กะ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 เฮ้ย
ใกล้กับตัวกับเทยมัน
นอนกับพ่ออิ่มเข่ากับหิวพ่อเข่ากูจะจับไก่สองตัวนี้อ้อมกินก็น่ากูวาง
เป็นบ้าตีใกล้เพิ่น
เพราะว่าแต่จะไก่ผู้ใดแล้ว
ไปได้อำเภอ
ใกล้ตี
โดนพ่อยาหมากับมาซองบางหนาห้องซื้อกูคืนบักแห้ง
ห้องจังไหน
ต้อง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 
มันเห็นมึงนอนหลายมันเลยสิปลูกมึงขึ้นไอ้โบ
เปลี่ยนเงยกวาง
ใครแน่โต้งหมาหูจักมึงกูนี่ตีสิขี่กับบ่ได้ขี่กับแก้หูจักกู
จังไดวาง
นี่เฝ้าไปขี่ห้องน้ำ2 บาทอยู่ทางหลังงานนี่
3 บาทอีเป็ด
โอ้ 3 บาท 3 บาท
เอากูจ่าย2แม่
เอา ก็ได้ใจถือโกโม
เอาคัน3 บาทนี่มันขี่เงี้ยวตดมันบ่ล่ะ
เออ
กูบ่ตดกูมีแต่ขี่กับเงี้ยว
ก็เลยได้แค่2 บาท
เออเลยได้จ่าย2 บาท นี่เลยเข้าไปห้องแล้วนั่งลงความสิขี่กับแก่มื่นตามาเมาห้องใส่กูเลยแม่โต
ว่า
แจ๊ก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 จี้
โอ้ยมันห้องตามธรรมชาติของมัน
จักแล้วกวนหูจักกูก็เลยอยากอายขี่เลยเปลี่ยนห้องขี่ห้องไหม
เออง่ายห้องง่ายห้อง
ยับมาห้องนั่งลงความสิขี่ออกจะได้ประตูจะเปิดออกเองมันนี่
เอ้าคือเปิดออกอย่างนี้คนผู้ใดเปิด
มันว่ามีก่อนลอก
เจ้าเห็นจังไหน
กูกระทั่งนางขี่ทั้งดึงไว้ทั้งสี่แล้ว
เป็นบ้าตีปัญญาแล้วเห็นจังไหน
แล้วกูกระยับดากกูใส่อ่างน้ำเลย จุ่มลงฮอตแน่หลอนแน่บ่ละแม่ออกมาเลยละเฝ้า
อีเป็ดว่าให้เกียรติสถานที่เนาะ
เอาไปหยัง
สถานที่ราชการกว้างขวางใหญ่ตัวโหฬารจัดงานกาชาดยิ่งใหญ่อลังการ
แม่น
ห้องน้ำมีบักหลายห้องอยู่ทางหลังมึงเห็นบ่อีเป็ด
สามห้อง
เออ
เออสามห้องจังไหน
หลายห้องอยู่
มันหลายห้องอยู่แต่ว่ามันมีอาถรรพ์แนวหนึ่ง
นั่นคอยบอกแล้วมันมีผีหลอก
มันมาเป็นผีหลอก
มีหยัง
เข้าห้องหนึ่งมีน้ำบ่มีขัน เข้าห้องหนึ่งมีขันบ่มีน้ำ กูก็งวกใส่งวกขวาวีดต่ำออกทางหลังอาคารหมดเลยเนาะ
โอ้ยเป็นหยังจังบ่ยังมาเอาห้องมีขันไปใส่น้ำแล้วบ่เนี่ย
กูแก้ผ้าแล้วบอกพุ่ง ซุ่มถ่ายอยู่ทางนอกคือจังไปกดATM ธกสนี่
เออ
โอ้ยมึงกะบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่งานกาชาดมึงไปสอยดาวไปใส่สุ่มกาชาดอยู่ใส่ก่อน
พูนอยู่พูน
อยู่ไหนอ่ะ
กูหลงทางสอยดาวพุ่นหัวหน้าบอยซิริไส้พาลูกน้องไปวางเงินนี่
พูน
อืม
พระเอกโมทนาเนตได้ฮอดตู้เย็น
เอา
ปาด
มันมีรถไซเมียบ่ล่ะเฮ้ยจังได
ไม่บ่แล้ว
ตู้เย็นนี่อีดีนี่ตีแล้วเนี่ย
ตู้เย็นอันใหญ่ๆอีหลีนี่ได้บ่ดีมึงเข้าใจว่ากะทิน้ำที่บ่ฮะ
ปาด แม่นเข้าใจว่าทิ้งน้ำตอนเนี่ย
บ่แม่นกะทิน้ำตู้เย็นอันใหญ่กูตีพระเอกโมดเบิด120
เจ้าเด้
กูเบิด 400 มา
เจ้าได้หยัง โอ้ย
เดี๋ยวนี้กูจะกินเขาไม่ได้แล้วกูจะได้กินแต่มาม่านี่แหละเพราะว่าเงินเบิด
ไปสอง
ออกเลี้ยงตายรถอีปอบมึง
เอาอีหลีมากกูที่ว่าจะพาไปสอยเอาอีกเรื่องนี้บ่ทันเบิด
ไปเศร้าเสียงเมืองก่อนเศร้าเสียงเมืองก่อน
นี่ท่องโอ้พี่น้อง
ไปสอยดาว
ขอเสียงแฟนคลับประรับใจกระร้อยบอยสิริไส้แล้ว
โอ้
ขอเสียงแฟนคลับซ้อแอนอรดีนะ
เอ้าแอนอรดีกับมาติ
บ่ได้มา
น่ะไปขอเสียงเห็นหยัง
เอาถามมึงชื่อๆนี่แล้ว
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว
โอ้น่าหันเบิดเลย
สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
ไปหาว่าเพื่อน
ไปสิถึงเลขว่าสิมาขอเสียงหน่อยเร็ว ฝันเอา
เอาเดี๋ยวฝันเอาจากไหน
เบิ้งหมอลำเดียวกลับไปนอนฝันข้าได้จัก2 ตัว 3 ตัว
ฝันเอาตัวเลข
โอ้ยฝันได้ก็ซื้อไว้ดอกเจ้ามืออันเบิดสุดตัวแล้ว
เอา
แต่แปดหานี่กับบัตรตายเพราะแง่งแล้วหวดก้อนนั่นหวดนี่มันเจ็ดซี่อยู่โอ้ยไม่กอด
เอามันออกแต่ตัวอันเดี๋ยวเอาอยู่นี่
อันเบิดปี
เอาผู้หมุนคือหมุนแม่นแท้
จากหมุนแม่ยังสิเมารถไปยีหีมันอยู่อีมันหมุน คันหมุนบ่เป็นละมาล่ำกูสิไปหมุนเนาะตรง
แล้วเราใช่สิคอยมีหลวงพ่อองค์หนึ่งที่คอยศรัทธานับถือเราอยู่
เอาหลวงปู่องค์ไหน
ใส่ล่ะ
หลวงปู่องค์เนี่ย พระเจ้านี่ไหม
อ้าว นิมนต์เจ้าค่ะหลวงปู่
นั่นไม่ออกคำทั้งเจ้าน่ะ
เจริญพรญาติโยม
นั่น
อีเป็ด มึงสิมาขอแต่ตะกูก็ยังเก่งสุงวด
อ้าวต้องมึงว่ามีผมตี
เอา
เป็นหยังจังมาซื้อบอสแค่มาใส่ผลิตภัณฑ์บอสแค่
แมน
แชมพูเพื่อคนรักหนังศีรษะและเส้นผม
เออ
นี่เพิ่นออกมาขายมือนี่ราคา390 บาทกับสูตรเคราติน290คือมาซื้อมาใส่หาผมมึงตรง
กูซื้อมาใส่แล้วค่ะ
เป็นจังไหนบัดนี้
คือจังมึงเห็นอะไรอีเป็ด
เฮ้ยเจ้าว่าดีๆนะ
โอ้ยหน้าที่นี้คือจังนี่หมายถึงว่านี่ส่วนที่บ่มีส่วนเบิดเป็นเบิดกรรมไปมันเบิดไป
เออ
แต่ว่าส่วนที่เหลือนี่เห็นไหมเวลาใช้แล้วมันจะนุ่มสลวยนี่นุ่มลื่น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 
ผมก็สรวยดีแต่ว่า
เห็นไหม
นี่ยังไงนะเจ้าเห็นหยัง
นี่ผม
ว่าเฉพาะมาถือตากู
ไป
มากูจะพาไปหาขายบอลแค่
ไปไป ไปกันไป
มาสิพาไปขายบอลแค่